ถ้าพูดถึงรถที่มีการออกแบบเป็นเอกลักษณ์ มีความโดดเด่นบนท้องถนน และยังมีความอเนกประสงค์จะพูดถึงอะไรไปไม่ได้นอกจาก MINI Paceman สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พบกับพวกเรา TT Premium Car ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมรถยนต์คันหนึ่งของโชว์รูมเรานะครับ คือเจ้า MINI Paceman คันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปเล่าเจ้าตัว Paceman ของเรานะ ก็เดี๋ยวขอเล่าประวัติความเป็นมาของเจ้าตัว Mini Cooper กันนิดหนึ่งนะครับว่า Mini Cooper เนี่ยเขามีประวัติศาสตร์ยาวนานมามากกว่า 50 ปีเลยนะครับ ที่เราจะเห็นตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัว Austin Mini ที่เราจะเห็นในเรื่องของมิสเตอร์บีนนั่นเองนะครับ เป็นตัวสีเหลืองมะนาวนะฮะโอ้เวลาเราจะเห็น MINI Cooper ตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยหรือว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะชื่อว่าออสตินเนี่ย ในเรื่องของมิสเตอร์บีนเนี่ยมิสเตอร์บีนครับเวลาดูจากลักษณะ เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยนอกจากเขาเป็นคนตลกแล้วนะเขาก็จะมีความกล้าใช้ชีวิตนะคุณผู้ชมนะเขาก็จะมีความในเรื่องของโดดเด่นในการใช้ไลฟ์สไตล์ของเขาต่างๆนะครับเวลาเขาไปไหนเขาก็จะมั่นใจเวลาเขาลงรถมาเขาจะบ้าๆบอๆแต่เพื่อความบ้าๆบอๆนะคุณดูดีๆนะคุณผู้ชมลองดูดีๆนะว่าเขาเนี่ยมีความเฮ้ยมีความเท่มีความลงตัวในการกล้าใช้ชีวิตนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเจ้าตัว MINI Paceman กันเลยดีกว่านะฮะ Paceman เนี่ยสังเกตว่า รถยนต์ Mini Cooper ที่เราเข้าใจกันในท้องตลาดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เป็นรถยนต์แบบคูเป้ปกตินะครับรวมถึงในรุ่นที่ขายดีๆของเจ้าตัว Mini Cooper เนี่ยก็คือจะเป็น Mini Countryman นะครับที่เป็นลักษณะเป็นทรง SUV นะครับ และเจ้าตัวนี้คุณผู้ชมครับเป็น MINI Paceman จะเป็นอีก generation หนึ่งที่ออกแบบมาโดย Mini Cooper นะครับก็คือการผสมผสานระหว่างรถ SUV กับรถคูเป้เข้าไปด้วยกันนะครับก็เลยเกิดมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยที่เป็นทรง SUV Coupe นะครับซึ่งเป็นทรงที่หาค่อนข้างได้ยากในเมืองไทยนะฮะเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่ารถที่เป็นคูเป้ก็คูเป้ไปเลยรถยนต์ที่เป็น SUV ก็ SUV ไปเลยหรือจะเป็น SUV Coupe ในตระกูลที่เป็นตัว4ประตูแล้วก็เป็น coupe ท้ายลาดลงมาแต่คันนี้จะเป็น coupe จริงๆนะครับคือมี2ประตูนั่นเองนะครับอย่างที่เราเห็นกันเลยนะครับว่า Mini Cooper มันก็คือ Mini Cooper จริงๆนะครับด้วยการออกแบบนะฮะเดี๋ยวเราเล่าก่อน detail ตรงข้างหน้ารถนะฮะการออกแบบของตัว Mini Cooper นะครับคุณผู้ชมมันคือ Mini Cooper ในทุกมิติแม้กระทั่งเรื่องของกระจังหน้านะครับรวมถึงตัว กันชนต่างๆรวมถึงไฟนะครับแล้วก็ตัวตาสัญลักษณ์มินิเนี่ยเขาจะมีความโดดเด่นแล้วก็ไม่เหมือนใครในแม้แต่ทุกยี่ห้อเลยนะครับซึ่งเวลาขับไปในท้องถนนเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันคือมินินั่นเองนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตรงกระจกมองข้างคุณผู้ชมกระจกมองข้างของเขานะมันก็จะเป็นทรงกลมๆน่ารักน่ารักนะครับได้การแสดงให้เห็นถึงว่าเฮ้ยเขาคือ Mini Cooper นะครับเนี่ยคือคนที่ออกแบบมาเนี่ยเขาใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างให้มันออกแบบมาไม่เหมือนใครให้มันคือ Mini Cooper นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างรถของเจ้าตัว Mini Paceman R61 คันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าดูนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มจากที่ตรง shoulder line คันนี้นะฮะคือ shoulder line คันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นคูเป้ชัดเจนมากๆเลยนะฮะเพราะว่าถามว่ามันคูเป้ยังไงนะฮะเวลาเราเปิดประตูรถมาเนี่ยเห็นไหมครับลักษณะรถเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นประตูเดี่ยวแบบนี้เลยนะครับก็คือมีแค่2ประตูนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้เราก็จะเห็นลักษณะว่าเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบคูเป้แบบชัดเจนมากแต่รถคันนี้มีความสูงนะครับให้มันเห็นว่าเฮ้ยรถเขาเนี่ยมีความอเนกประสงค์นะครับมีความเป็น SUV มากๆเลยนะครับเวลาใครใช้รถคันนี้ลงจากรถคันนี้เนี่ยก็จะดูมีความเท่มีความโดดเด่นและมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนใครนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตรงล้อแม็กนะคุณผู้ชมล้อแม็กของเจ้าตัว Mini Paceman คันนี้ให้ขอบ 18 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง 225 45 R18 นิ้วเวลาเราขับบนท้องถนนเนี่ยก็จะมีความบึกมีความใหญ่มีความโดดเด่นแน่ๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็มาดูในเรื่องของตัวฝาน้ำมันคุณผู้ชมฝาน้ำมันเนี่ยจะเห็นชัดเจนได้เลยว่าตัวนี้เขาก็จะมีการ wrap สติกเกอร์ที่เป็นตัว ธงชาติแบบนี้นะฮะก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยมินิเนี่ยเขาก็จะออกแบบมาให้มันมีความโดดเด่นมีความน่ารักนะครับคุณผู้ชมขนาดแม้กระทั่งฝาน้ำมันเนี่ยเขาก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆให้ใครที่ใช้มินิแล้วเนี่ยก็คือมันคือมินิมันคือความน่ารักมันมีความสดใสนั่นเอง อันนี้จะเป็นด้านท้ายของเจ้าตัว Mini Cooper Paceman คันนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมว่าการออกแบบของเขาเนี่ยก็ให้เห็นถึงความเป็นมินิอีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูที่ตรงตัวกระจกนะฮะตัวกระจกตรงนี้ลงมาเนี่ย slope เนี่ยมันก็จะเห็นถึงว่าเฮ้ยขนาดตรงในเรื่องของตัวสปอยเลอร์ตรงเนี้ยเขาก็จะออกแบบให้เฮ้ยคนเนี้ยรถคันนี้มีความเป็น Mini Cooper นั่นเองนะครับรวมถึงตัวไฟคุณผู้ชมการตกแต่งไฟเนี่ยก็จะออกแบบมาว่ารถเขาเนี่ยคือ Mini Cooper แต่ว่าตัว Paceman เนี่ยก็จะมีทำให้ออกมาตรงนี้มันดูกว้างขึ้นมันก็จะมีความแตกต่างกับเจ้าตัว Mini Countryman นิดนึงให้มันมีความแบบ เขาเป็นรุ่นที่แบบอีกรุ่นหนึ่งออกมานะครับพร้อมกับตัวตาสัญลักษณ์ Mini Cooper ตรงนี้จะเป็นตาสัญลักษณ์ที่โดดเด่นเบลอเบลาเลยเห็นว่าเฮ้ยคันนี้เป็น Mini Cooper นะครับพร้อมกับเขียนว่า Paceman ด้านล่างตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวกายกันชนด้านล่างตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของการ ติดตั้งในเรื่องของตัวระบบเซ็นเซอร์ถอยจอดนะครับก็มีให้ทั้งหมด 4 จุดเลยนะครับเวลาถอยจอดก็จะมี ไฟเตือนหรือว่าจอแสดงผลขึ้นมาที่ในตัวรถนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นด้านสัมภาระด้านท้ายของเจ้าตัว Mini Paceman คันนี้นะคุณผู้ชม ด้วยความว่าเขาเนี่ยเป็นรถลักษณะเป็น SUV Coupe เนี่ยใครหลายคนก็จะกังวลว่าไอ้พื้นที่ด้านหลังเนี่ยมันจะสูญเสียมากเกินไปไหมมันจะสามารถที่จะวางของอะไรได้ไหมนะครับคุณผู้ชมต้องดูเลยว่าคันนี้มีพื้นที่สัมภาระที่ค่อนข้างจะกว้างเลยนะฮะเวลาเราสามารถเอากระเป๋าเดินทางหรืออะไรมาวางเนี่ยก็ยังได้นะคุณผู้ชมและแถมไม่พอนะไอ้เบาะตัวนี้มันสามารถที่จะ ปรับเพื่อพับลงไปได้ด้วยนะเวลาเราต้องการเพิ่มพื้นที่สัมภาระของด้านหลังนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้เราไปชมความน่ารักของเจ้าตัวมินิด้านนอกกันแล้วว่าเขาตกแต่งลักษณะมีกิมมิคอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูข้างในกันนะครับ ข้างในของเจ้าตัวมินิไม่ได้แตกต่างจากด้านนอกเลยว่ามันมีการดีไซน์ที่ทุกอย่างคือมินิจริงๆนะครับอ่ะมาเริ่มจากที่ตรงดูสีเรือนไมล์คุณผู้ชมเรือนไมล์เนี่ยก็จะแบ่งเป็นกลมๆเล็กๆอยู่แต่2จอจอนี้ก็จะเป็นจอในเรื่องของตัวเข็มรอบ จอตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการโชว์infotainment ต่างๆ รวมถึงไอตัวเรือนไมล์ที่เป็นดูความเร็วได้นะครับคุณผู้ชม รวมถึงปุ่มกดคุณผู้ชมปุ่มกดน่ารักมากเลยเป็นก้านโยกแบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งหลายๆยี่ห้อไม่มีรุ่นไหนนะครับทำแบบนี้ออกมาเลยนะครับ นอกจากเจ้าตัวมินินั่นเองนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวพวงมาลัยตัวปุ่มอะไรต่างๆ จะมีความแบบน่ารักน่ารักเหมือนเล่นเกมกดเลยคุณผู้ชมนะครับรวมถึงเสียง warning อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการแบบ warning ขึ้นมาแบบเฮ้ยมันมีความน่ารักไปหมดเลยของ Mini Cooper นั่นเองนะครับทุกอย่างเป็นออกแบบมาเพื่อความเป็นลงตัวมีความมีไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะ แล้วก็ด้านในนะคุณผู้ชมก็จะเป็นการตกแต่งแบบสีโทนดำทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวเครื่องเสียงในนี้รุ่นนี้จะให้ตัว Harman Kardon มาด้วยนะครับก็เพิ่มสุนทรียภาพในการเวลาเราฟังเสียงเพลงอะไรต่างๆด้วยนะครับพร้อมกับตัวไฟคุณผู้ชมในรถคันนี้นะครับก็จะมีการตกแต่งด้วยไฟ mood light นะครับสามารถปรับเปลี่ยนสีได้จากปุ่มนี้ได้เลย ก็คือสามารถเปลี่ยนสีได้เลยนะครับเนี่ยก็จะมีโทนสีทั้งหมดอยู่ 7 สีนะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนสีที่ข้างขอบตรงที่มือจับประตูรวมถึงไอตัวไฟ illumination ต่างๆ ในตัวรถนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะสำหรับเจ้าตัวหลังคา Panoramic Glass Roof นะคุณผู้ชมรุ่นนี้ให้หลังคาแก้วด้วยนะแล้วก็คือแบ่งเป็น 2 ช่องนะครับเพื่อเวลาเปิด ดูนะครับรับดวงดาวอะไรต่างๆนะครับให้รถคันนี้เนี่ยมันดูมีความเวลาขับไปไกลๆเนี่ยเปิดเห็นท้องฟ้าปลอดโปร่งเนาะแล้วก็เพิ่มทำให้บรรยากาศในห้องโดยสารเนี่ยมันรถมันดูกว้างขึ้นนั่นเองนะครับเจ้าตัวหลังคาแก้วนะฮะ คุณผู้ชมครับเจ้า MINI Paceman คันนี้นะครับใครหลายคนก็จะกังวลว่าเฮ้ยรถคันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะกินน้ำมันหรือเปล่านะครับบอกเลยว่าคันนี้ประหยัดสุดๆเลยเพราะเขาใช้เครื่องยนต์แค่ 1,600 ซีซีนั่นเองนะครับคันนี้นะครับที่โชว์รูมของเรานะครับผมก็ใช้ ราคาตั้งอยู่ที่ 939,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะคันนี้เป็นปี 2014 นะครับวิ่งมาทั้งหมดอยู่แค่ 80,000 กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมก็ถ้าใครหลายคนอยากจะเข้ามาชมรถจริงนะครับสามารถติดต่อผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะครับผมก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนฝากติดตามช่อง YouTube ให้ผมนิดนึงนะครับหรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ